เอ่อยายลิง
อ้อย
ยายลิง
ยายหมาบักเวนมึง
สดสดสด
แม่มึงตีคือรัดหนารัดหลังแท้
เอา
ป๊าด
ไม่เอา
อีนี่มันเป็นจะได้คะแนนอัคราแท้
ไม่หยังล่ะ
รัดหน้ารัดหลังพะนะ
เจ็บคะแนนเนาะ
โอ้ยมันก็ว่าจังชั้นละเนาะมันกล้าว่าจะรอเรือเด้
เอา
อืม
เอาเอามันเป็นอย่างคือประกาศว่าลลิง
ชื่อมันเนาะ
โอน อีเห็ดปวกตาพาง
เอาละ
ปอบมึงเอ้ย
อย่าว่าเขา
มีขี่เด้จับยัดปากมึงเด้
อย่าจับอย่าจับขาบมาโลด
แค่นขี่ตายหาว่าลักขี่อีกซ้ำ
เจ้าสิว่าก่อนไหนล่ะยาย
หัวใจคิดฮอด
ปาโท
หิวให้เนี่ยหิว
ปาดเถอะ
โอ้ ยจะค่อยข่อยว่าก่อนนี่ซะ
เป็นยังไงยาย
เสียงพี่น้องโห่ร้ายให้
ต้องห่วงดอก
เอาเดี๋ยวบ้านยังกับบ้านเจ้า
บ้านบุงหวาย
พี่น้องบงหวายตบมือให้ยายหมาเนี่ย เราสิว่าหัวใจคิดฮอด
โอ้ยยายข่อยว่าต่อสนะแพงเอาละ
ว่าสักกันไม่ห่วย
ว่าบ่
เออ ไปสู่จักสนะปสนะ
เอา โอ้ย
โอ้
หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้
โอ้ย ติดแล้วได้ เว้ย
Sorry the number ไม่ได้กระดอ
โอ้ ไปอยากหน่อย เบ้าเปลี่ยนเครื่องไหมต่อไปต่อไหมต่อไหม
เออไม่
อืม ยังไม่บาดเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
โทรศัพท์ทั้งคุณเหม็นฉี่คือทางนี่บ่
โอ้ย
ให้แน่อยู่
โมเมนต์แม่มึงจะได้มึงเอาเกิบมารับวะนี่
อีนี่จะว่าเกิบมันน่าเกลียด
ว่ายังสัตว์
ตีนถือ
เออเอาไหมเอาไหม
อดทนเอาเด้อดังเอ้ยมึง
เออ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อขอสายผู้ใดเนาะค่ะ
ก็ขอสายผู้พูดอยู่นี่เหรอ
อ๋อมิถุระอีหยังติคะ
ยืมเงินแน่
วาย โอ้ยขันว่าเรื่องเงินมากกูหันหลังใส่โรเด็กกู
ให้คอยแน่ขอไว้เป็นเงินส่งธกส
โอ้ยอย่าบอกเรื่องเงินบ้าถอมันปวดหัว
อ๋อ
บอกดีๆไงไม่ธุระอีหยังติคะ
โอ้ป่าเนี่ย
บ่มีธุระ
เนี่ย
โอ้ย
แต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอ
โอ้ย
โอ้ยคือซึ้งแท้
ด แรกเรียนห้อย
โอ้ย
อ๋อ
ผู้ใดเป็นหยังคือสะเทือนหอดเครื่องนี่
ฟ้าผ่าโทรศัพท์
อุ้ยคนเป็นหยังบ่
ตายขึ้น
โอ้ยว่าสร้างขึ้นแท้กูสิได้ชนะ
เอาไปไว้เสหูหัน เขาให้ว่าสารพันเขาบ่ให้ห้องเพลง
หัวใจคอยไปน้ำเพลงหลายโพด
ตั้งใจว่า
ฟังสารพัน
อืม
บ่มีแม้นทะรุห่วย
นั่น
แม่ง
ธุระธุระ
ทุลาทุลามันบ่แม่นทะลุ
โอ้ยย้ำหนาว
สั้นแล้วสอดหน้าสอดหลังแล้วก็ลง
ไม่หอดสารพันปีนทอง
เอาว่า
บ่มีแม้นธุราโทมหาประวากิรอด
เออ
แลกเหรียญแม่นมายอดโทรศัพท์อยู่ริมทางโทรศัพท์อยู่ริมทางอยากฟังเสียงหวานหวานอยากฟังเสียงหวานหวาน
โอ้ยม้วนตัวละ โอ้ยโอ้ย มันบ่ถึงจังหวะตัวเยอะ
โอ้ย กูตีไว้แค่เขาร้องใช้บดถือได้ขนาด
อันมันคือโซ่สิงโตแท้
มันมาจังหวะโอ้ย มันมาจังหวะสารพัน โอ้ย
เอาเอา
โอ้ย
เอา เอา ไม่ยังผู้บาทเนี่ย ครับครับ ครับ เอา
แม่มึงตีความภาคกูเสิร์ชสิงโต ลูกไอ้อบ ย่านตะกูดีแท้
โอ้ยข่อยเหลียวบอกว่าหนึ่งมันบ่แม่นเชิดสิงโต
ยากน้ำบักขาม เชิดยัง
เชิดลิงยักษ์
บักขามนี่ก็ยากยาก เจ้ายากยากดอกกระเดีย
ก็ว่าเด้เจ้าบ่ต้องว่าดอกแพ้เขาแล้วล่ะ
เขาบ่ว่าดอกให้เขาว่าเขาก็บ่ว่าเขาสิหนีก่อน
เนี่ยจะเฝ้าหนี
จะสินี้ไปใส่
ห้ามมีของช่ำรวย
มันหยังล่ะ
ได้ยังอ่ะ
บักกะเบา
แม่ง ตายสั้น
บัดนี้ให้คิวยาย